สวัสดีครับ อยู่กับต๋องนะครับ กับรายการพอดแคสต์รายการที่จะพาทุกคนไปเจอ insight ของแขกรับเชิญของเราครับ ขอต้อนรับน้องเบลลี่กับน้องเบฟคร
ครัับ
บเย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่
้
ครับสวัสดี
ตองครับ
หล่อมากเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับ
ครับผมบิลลี่พัชนนท์นะครับ
สวัสดีครับเบฟครับ
เย้
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องอสงไขย
เฮ้ย
สงสัยคร
ไอ้แนะนำ
ชอบอ่ะ
ับ
ก่อน
ไม่ต้องรอให้ส่งเลย
เอ
ไม่รอ
ไม่เดี๋ยว
อ
เลย
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงอสงไขยเนี่ยเรา
ครับ ครับ
อืม
ถามอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เราจะถาม insight ของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์นี้กำลัง
ครับ
on air และกำลังมาแรงด้วย แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ย
อืม
เราจะมาเจาะลึกแต่ละคนก่อน
ครับ
คือรูปแบบรายการของเราเนี่ยจะเล่าแบบเราจะมาหาจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนจากแบบบิลลี่หรือเบฟคนเก่ากลายเป็นอีกคนนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ อ่า
อืม
มีช่วงไหนรู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยพี่อะไรเงี้ย
อืมเบฟรู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงวัยมหาลัยที่ใกล้จะเรียนจบเราค่อนข้างที่จะสู้ชีวิต
ทำไมอ่ะ
อยู่เหมือนกันเพราะว่าก่อนจะเรียนจบแบบว่าเทอมสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ให้ตังค์แล้วนะค่าเทอมคือก้อนสุดท้ายนะลูก
มาถึงปีสุดท้ายที่จะจบ
ใช่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเราก็อ่ะเราก็ใช้เงินแม่อยู่ดีๆมีงานเข้ามาอะไรใดๆเราก็เก็บตังค์บ้างไม่เก็บตังค์บ้างอะไรอย่างนี้พอถึงจุดนั้นนะมันเป็นจุดที่แบบมันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างวิววิวอยู่เหมือนกันกลับมาบ้านหรือว่าอะไรยังไงทุกอย่างเหมือนเดิมกินข้าวที่บ้านได้มีอบอุ่นทุกอย่าง happy
อ่า ทุกวันนี้น้องน้องเบฟก็คือยังอยู่ที่ครอบครัวปะครับอ่ายังอยู่ครอบครัวโอเค
ครับผม อยู่ครับอยู่อยู่ ทุกอย่างก็แบบกลับมาเหมือนเดิมแค่ถ้าจะใช้จ่ายอะไรอ่ะเรานะที่ต้องเป็นคน
อ่าเริ่มแบบต้องให้ตัวเองเป็นคนดูแลตัวเอง
support ตัวเอง เพราะว่าแม่ก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตของแม่แล้ว
อ่า
เออแม่ก็ทำงานมาทั้งชีวิตส่งเราเรียนแล้วก็เกษียณ
แล้วเรารู้สึกยังไงอ่ะตอนนั้นตอนที่รู้สึกเฮ้ยตอนนี้ครอบครัวน่าจะต้องให้เราดูแลตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เกษียณไป อืมตอนตอนนั้นแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันอะไรนะแต่มันรู้สึกว่าแบบเราจะทำอะไรดีเนี่ยมันมันเหมือนเป็น
เออเออ
booster ให้เราจะต้องแบบว่าชัดกับตัวเองจริงจังกับตัวเองว่าหลังจากเนี้ยอีกไม่กี่เดือนอะมันมันไม่มีแล้วนะเว้ยคุณคุณแม่ที่แบบว่า
ต้องรับผิดชอบตัวเองอ่า คอยส่งเสียเออ
support อะเออ
ตอนนั้นน้องน้องเวฟเข้าวงการหรือยังครับ
ยังครับยัง
อ๋อก็คือยังเรียนไม่ยังเรียนไม่จบแล้วก็ยังไม่ได้เข้าวงการตอนนั้นก็คือแบบ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เตรียมทำงาน
ใช่เตรียมทำงาน
เราเรียนอะไรมานะฮะ
เรียนนิเทศศาสตร์ครับ
นิเทศอ่า
นิเทศศาสตร์เรียนวารสารศาสตร์
ครับ
ก็เกี่ยวกับนี่แหละงานอย่างนี้นี่แหละใช่
อ่าเออแล้วหลังจากจบมาเราทำงานส่วนตัวก่อนไหมหรือยังไง
ก็เป็นฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
เป็นฟรีแลนซ์เราโชคดีที่เราเป็นคนทำกิจกรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอ่อเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าฟอร์มทีม
อ่าอ่าอ่า
กันตะคนท่านนี้ถนัดอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วจบมาทำอะไรอะฮะเป็นฟรีแลนซ์ที่ว่า
เป็น เป็นฟรีแลนซ์ production ครับ
ทำ production อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
production กองถ่าย
ทำกองถ่ายเลยตั้งแต่แรก
ใช่ครับเป็นกองถ่ายเล็กๆนะฮะไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์เป็นถ่ายแบบถ่ายภาพถ่ายรีโอสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า อ๋อ
ก็อยู่ได้เลยนะให้แม่ด้วย เหลือ
ก็หมายถึงว่าจบเรียนจบมาแล้วก็ทำงานหาเงินใช้เอง
ใช่ครับ
เหลือบ้างให้แม่บ้างให้อะไรบ้างเฮ้ยเก่งอ่ะ
ให้ให้ให้เยอะเลยแหละไม่ได้ไม่ได้บ้าง
จริงเหรอตั้งแต่ตั้งแต่จบมาเลยเหรอเออเออ
ใช่ครับทุกวันนี้ก็คือก็ยังขอบคุณคุณแม่นะที่แบบว่าแม่แม่เป็นคนที่รักลูกแล้วไม่ spoil อ่ะ
อ่าเออแต่เขาเด็ดขาดมากเลยเนาะ
เออ อืม
คุณไม่ให้คือไม่ให้เลยใช่ไหม
ไม่ให้คือไม่ให้เลย
เอ้ยวิธีเลี้ยงลูกของเขาแหละอ่า
เป็นวิธีใช่เป็นวิธีการที่แบบว่าหนูต้องไปทำงานแล้วนะลูกอย่างเงี้ยแหละ
อ่าแต่เราก็ผ่านมันมาได้เก่งมากเก่งมาก
ใช่ ผ่านมาได้ นั่นแหละครับ
อ่าวิลลี่อ่ะวิลลี่ล่ะครับ